สวัสดีค่ะนักเรียน ยินดีต้อนรับเข้าสู่คาบเรียนของ Creative Mind รังสรรค์ความคิดในส่วนของ Playing Smart ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 กับครูแก้วนะคะ วันนี้ครูแก้วก็มีเกมสนุกๆมาให้นักเรียนเล่นอีกเช่นเคยนะคะ เกมนั้นก็คือเกมโอ้โหโดมิโน เป็นเกมเกี่ยวกับการทดสอบความรู้ความจำของนักเรียนนะคะ เกี่ยวกับระบบของร่างกาย ทั้งภายนอกและภายในว่ามีอะไรบ้าง และแต่ละที่ทำหน้าที่อะไร กติกาของเกมมีอยู่ว่า แต่ละข้อครูแก้วจะกำหนดคำมาให้นักเรียน และให้นักเรียนนำคำที่ครูแก้วกำหนดให้ไปเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ นักเรียนพร้อมเล่นเกมแล้วหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเล่นเกมกันเลยค่ะนักเรียน ระหว่างที่นักเรียนเล่นเกม นักเรียนอย่าลืมนับคะแนนของตัวเองด้วยนะคะ
ข้อที่ 1 จากตัวเลือกที่กำหนดให้ มีกระเพาะอาหาร สร้างน้ำลาย รับรสอาหาร และลำไส้ใหญ่ ให้นักเรียนเลือกคำตอบที่กำหนดให้ไปเติมในช่องว่างให้ถูกต้อง เฉลยค่ะ อะไรที่ทำหน้าที่เก็บสะสมอาหาร นั่นก็คือกระเพาะอาหาร และลิ้นทำหน้าที่อะไร นั่นก็คือรับรสอาหารค่ะ ข้อที่ 2 จากตัวเลือกที่กำหนดให้ มีนำส่งอากาศจากภายนอกร่างกายเข้าสู่ปอด แหล่งสะสมพลังงานและสารอาหาร บดเคี้ยวอาหารให้ละเอียด และทางผ่านของปัสสาวะ ให้นักเรียนเลือกคำตอบที่กำหนดให้ไปเติมในช่องว่างให้ถูกต้อง เฉลยค่ะ หลอดลมทำหน้าที่นำส่งอากาศจากภายนอกร่างกายเข้าสู่ปอด และตับทำหน้าที่เป็นแหล่งสะสมพลังงานและสารอาหารค่ะ ข้อที่ 3 จากตัวเลือกที่กำหนดให้ มีควบคุมและสั่งการเคลื่อนไหว ไต ขับถ่ายของเสีย และหัวใจ ให้นักเรียนเลือกคำตอบที่กำหนดให้ไปเติมในช่องว่างให้ถูกต้อง เฉลยนะคะ สมองทำหน้าที่ควบคุมและสั่งการเคลื่อนไหว สูบฉีดโลหิตไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายนั่นก็คือหัวใจนะคะ ข้อที่ 4 จากตัวเลือกที่กำหนดให้ มี รับรสอาหาร ย่อยอาหาร ดักจับกำจัดเชื้อโรค แลกเปลี่ยนก๊าซออกซิเจนและคาร์บอนไดออกไซด์ ให้นักเรียนเลือกคำตอบที่กำหนดให้ไปเติมในช่องว่างให้ถูกต้อง เฉลยนะคะ ม้ามทำหน้าที่ดักจับกำจัดเชื้อโรค และปอดทำหน้าที่แลกเปลี่ยนก๊าซออกซิเจนและคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ ข้อที่ 5 จากตัวเลือกที่กำหนดให้มี ใช้ในการหายใจ เก็บสะสมน้ำดี ผลิตน้ำย่อย และคงรูปร่างท่าทางของร่างกาย ให้นักเรียนเลือกคำตอบที่กำหนดให้ไปเติมในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ เฉลยค่ะ ถุงน้ำดีทำหน้าที่เก็บสะสมน้ำดี และลำไส้เล็กทำหน้าที่ผลิตน้ำย่อยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน ตอนนี้เราก็ทำมาถึงข้อที่ 5 แล้ว ตอบถูกไปคนละกี่ข้อเอ่ย เก่งมากเลยค่ะนักเรียน ถ้าอย่างนั้นเราไปต่อที่ข้อ 6 กันเลย ข้อที่ 6 จากตัวเลือกที่กำหนดให้มี กระเพาะปัสสาวะ ไต บดเคี้ยวอาหาร ให้นักเรียนเลือกคำตอบที่กำหนดให้ไปเติมในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ เฉลยค่ะ ฟันทำหน้าที่บดเคี้ยวอาหาร กักเก็บปัสสาวะ คือกระเพาะปัสสาวะ และขับถ่ายของเสียคือไตค่ะ ข้อที่ 7 จากตัวเลือกที่กำหนดให้มี ลำไส้ใหญ่ สร้างฮอร์โมนควบคุมการเผาผลาญ และสะสมเชื้อแบคทีเรีย ให้นักเรียนเลือกคำตอบที่กำหนดให้ไปเติมในช่องว่างให้ถูกต้องค่ะ เฉลยค่ะ ต่อมไทรอยด์ทำหน้าที่สร้างฮอร์โมนควบคุมการเผาผลาญ ไส้ติ่งทำหน้าที่สะสมเชื้อแบคทีเรีย รับกากอาหารที่ย่อยเสร็จแล้วจากลำไส้เล็กนั่นก็คือลำไส้ใหญ่ค่ะ ข้อที่ 8 จากตัวเลือกที่กำหนดให้มี ทวารหนัก ตับอ่อน และกระบังลม ให้นักเรียนเลือกคำตอบที่กำหนดให้ไปเติมในช่องว่างให้ถูกต้อง เฉลยนะคะ ช่วยย่อยอาหารนั่นก็คือ ตับอ่อน ควบคุมการปล่อยอุจจาระนั่นก็คือ ทวารหนัก และช่วยรั้งปอดลงเพื่อให้อากาศเข้าไปในปอด นั่นก็คือกระบังลมค่ะ ข้อที่ 9 จากตัวเลือกที่กำหนดให้มี ตา ท่อไต และหลอดอาหาร ให้นักเรียนเลือกคำตอบที่กำหนดให้ ไปเติมในช่องว่างให้ถูกต้อง เฉลยค่ะ นำส่งน้ำปัสสาวะจากไตเข้าสู่กระเพาะปัสสาวะ นั่นก็คือ ท่อไต รับแสง นั่นก็คือ ตา ส่งอาหาร นั่นก็คือ หลอดอาหารค่ะ ข้อที่ 10 จากตัวเลือกที่กำหนดให้มี หู กระดูก และคลุกเคล้าอาหาร ให้นักเรียนเลือกคำตอบที่กำหนดให้ ไปเติมในช่องว่างให้ถูกต้อง เฉลยค่ะ ต่อมน้ำลายทำหน้าที่คลุกเคล้าอาหาร รับคลื่นเสียงที่ผ่านเข้ามา นั่นก็คือหู และค้ำจุนโครงสร้างของร่างกาย นั่นก็คือกระดูกค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน ตอนนี้เราก็เล่นเกมทายภาพปริศนามาถึงข้อที่ 10 กันแล้ว นักเรียนตอบถูกไปคนละกี่ข้อเอ่ย เก่งมากเลยค่ะนักเรียน ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มเล่นเกมกันที่ข้อ 11 กันเลย
ข้อที่ 11 จากตัวเลือกที่กำหนดให้มี สมองส่วนหน้า สมองส่วนท้าย และสมองส่วนกลาง ให้นักเรียนเลือกคำตอบที่กำหนดให้ ไปเติมในช่องว่างให้ถูกต้อง เฉลยค่ะ มีขนาดใหญ่ที่สุดนั่นก็คือสมองส่วนหน้า ทำหน้าที่ประกอบด้วยพอน เมดัลลา ซีรีเบลลัม นั่นก็คือสมองส่วนท้าย ต่อจากสมองส่วนหน้านั่นก็คือสมองส่วนกลางค่ะ ข้อที่ 12 จากตัวเลือกที่กำหนดให้มีซีรีบรัม ออฟเฟกทอริบัน ทาลามัส และไฮโปทาลามัส ให้นักเรียนเลือกคำตอบที่กำหนดให้ ไปเติมในช่องว่างให้ถูกต้อง เฉลยค่ะ ทำหน้าที่ดมกลิ่นนั่นก็คือ ออฟเฟกทอริบัล และเป็นศูนย์การทำงานของกล้ามเนื้อนั่นก็คือซีรีบัมค่ะ ข้อที่ 13 จากตัวเลือกที่กำหนดให้มีซีรีบัม ออฟเฟกทอริบัล ทาลามัส และไฮโปทาลามัส ให้นักเรียนเลือกคำตอบที่กำหนดให้ ไปเติมในช่องว่างให้ถูกต้อง เฉลยค่ะ ทำหน้าที่เป็นสถานีถ่ายทอดกระแสประสาทนั่นก็คือทาลามัส และทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางของระบบประสาทอัตโนมัติ นั่นก็คือไฮโปทาลามัสค่ะ ข้อที่ 14 จากตัวเลือกที่กำหนดให้มี การเคลื่อนไหวของลูกตาและม่านตา ศูนย์กลางการควบคุมการทำงานเหนืออำนาจจิตใจ ควบคุมระบบกล้ามเนื้อให้สัมพันธ์กัน และควบคุมกล้ามเนื้อบริเวณใบหน้า ให้นักเรียนเลือกคำตอบที่กำหนดให้ไปเติมในช่องว่างให้ถูกต้อง เฉลยค่ะ สมองส่วนกลางทำหน้าที่การเคลื่อนไหวของลูกตาและม่านตา และพอนทำหน้าที่ควบคุมกล้ามเนื้อบริเวณใบหน้าค่ะ และข้อที่ 15 จากตัวเลือกที่กำหนดให้มี การเคลื่อนไหวของลูกตาและม่านตา ศูนย์กลางการควบคุมการทำงานเหนืออำนาจจิตใจ ควบคุมระบบกล้ามเนื้อให้สัมพันธ์กัน และควบคุมกล้ามเนื้อบริเวณใบหน้า ให้นักเรียนเลือกคำตอบที่กำหนดให้ไปเติมในช่องว่างให้ถูกต้อง เฉลยค่ะนักเรียน เมดัลลาทำหน้าที่ศูนย์กลางการควบคุมการทำงานเหนืออำนาจจิตใจ และซีรีเบลลัมทำหน้าที่ควบคุมระบบกล้ามเนื้อให้สัมพันธ์กัน เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน หลังจากที่เราเล่นเกมไปครบทั้ง 15 ข้อแล้ว ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ และนักเรียนทำถูกไปคนละกี่ข้อเอ่ย เก่งมากเลยค่ะนักเรียน
การเล่นเกมโอ้โหโดมิโน เป็นกิจกรรมการเล่นที่เป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาด้านการสังเกต การคิดวิเคราะห์ และทำให้รู้ว่าอวัยวะที่เกี่ยวข้องกันเรียกว่าระบบอวัยวะ
อวัยวะในระบบเดียวกันอาจมีความสัมพันธ์ร่วมกันได้หลายทาง แต่มักจะมีลักษณะหน้าที่การทำงานเกี่ยวข้องกัน เช่น ระบบขับถ่ายประกอบด้วยอวัยวะหลายอย่างที่ทำหน้าที่ร่วมกันในการผลิต เก็บ และขับถ่ายปัสสาวะออก หน้าที่ของระบบอวัยวะมักจะมีหน้าที่ที่ซับซ้อนกัน เช่น ไฮโปทาลามัส เป็นอวัยวะที่ทำหน้าที่ทั้งในระบบประสาท และระบบต่อมไร้ท่อ ทำให้การศึกษาทั้งสองระบบนี้มักจะทำหน้าที่ร่วมกันเรียกว่าระบบประสาทและต่อมไร้ท่อ เช่นเดียวกันกับระบบกล้ามเนื้อและระบบกระดูก ซึ่งเป็นอวัยวะเกี่ยวข้องกันระหว่างระบบกล้ามเนื้อและระบบโครงกระดูก และนักเรียนยังสามารถนำความรู้ตรงนี้ไปใช้จริงในชีวิตประจำวันได้นะคะ
ก่อนจะจากกันวันนี้ครูแก้วก็มีกิจกรรมมาให้นักเรียนทำกันด้วยนะคะ โดยให้นักเรียนนำข้อความด้านล่างมาเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้อง คำที่กำหนดให้มีกระเพาะปัสสาวะ หัวใจ ผลิตน้ำย่อย ดักจับกำจัดเชื้อโรค ควบคุมและสั่งการการเคลื่อนไหว ให้นักเรียนนำคำตรงนี้นะคะ ไปเติมในช่องว่างมีอยู่ด้วยกัน 5 ข้อ ข้อที่ 1 สมองทำหน้าที่อะไร ข้อที่ 2 สูบฉีดโลหิตไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย คือของอวัยวะใด ข้อที่ 3 ม้ามทำหน้าที่อะไร ข้อที่ 4 ลำไส้เล็กทำหน้าที่อะไร และกักเก็บปัสสาวะเป็นหน้าที่ของอวัยวะใด
เป็นยังไงคะนักเรียน ไม่ยากใช่ไหมเอ่ย
สำหรับนักเรียนที่ไม่สามารถปริ้นใบกิจกรรมได้ ครูแก้วก็จะให้นักเรียนนะคะ เขียนเฉพาะคำตอบลงในกระดาษ A4 แล้วถ่ายรูปส่งเข้ามาในบทเรียนออนไลน์ สำหรับวันนี้ครูแก้วก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะนักเรียน บ๊ายบาย